สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศแพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองครับ ก็วันนี้ก็มาพูดเรื่องที่พบบ่อยนะครับ แล้วก็จะมีคำถามเกิดขึ้นเวลาตรวจผู้ป่วยนอกนะครับ ตรวจที่ โอ พี ดี ว่า เวลา ลูกๆเนี่ยพาคุณพ่อคุณแม่มาพามาโรงพยาบาลเนี่ย พอมาตรวจที่โรงพยาบาลพบว่าความดันสูงปี๊ดเลยนะครับ ทั้งๆที่ความดันที่บ้านเนี่ยก็ปกติดีนะครับ อย่างเงี้ยควรจะต้องรักษาเพิ่มยาความดันให้แรงขึ้นหรือเปล่านะครับ บ่อยๆครั้งผมก็ พอเจอ ลักษณะนี้นะครับ ในทางการแพทย์เนี่ยมันก็จะนึกถึงโรคโรคหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า white coat hypertension นะครับ white coat hypertension เนี่ยคือหมายความว่า เป็นความดันเมื่อ เจอใครก็ตามที่ใส่ชุดสีขาวๆนะครับ ใส่เสื้อกาวสีขาวก็คือเจอคุณหมอนั่นแหละนะครับ ที่เขาเขียนในหนังสือในตำราฝรั่งเนี่ยว่ามีภาวะนี้ก็เพราะว่า เขาก็คงเจอเหมือน เมืองไทยนะครับว่าเวลาที่คนไข้มาโรงพยาบาลเนี่ยพบว่าคนไข้ส่วนหนึ่งเนี่ยความดันสูงผิดปกติทั้งๆที่ที่บ้านเนี่ยความดันเขาก็ดีไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ กลุ่มนี้ ในทางกลับกันเนี่ยคุณหมอเองอ่ะก็ไม่ควรจะไปเพิ่มยาความดันให้แรงขึ้นเพราะว่า พอกลับไปที่บ้านเนี่ยพอเขาความดันปกติ ยาที่หมอปรับเพิ่มจะกลายไปลดความดันเขาเยอะเกินไปทำให้เขาความดันต่ำที่บ้าน ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าความดันต่ำกว่าความดันสูงเนี่ยความดันต่ำมากๆเนี่ยน่ากลัวกว่าความดันสูงซะอีกนะครับ ฉะนั้น โดยมากเนี่ยผมก็จะพยายามเคลียร์ประเด็นนี้ว่า ไอ้ที่สูงที่โรงพยาบาลเนี่ยสูงจริงๆนะครับหรือ จริงๆเนี่ย มันสูงแค่ตอนมาโรงพยาบาลแต่ที่บ้านเขาดีนะครับ ซึ่งอันเนี้ยคนที่จะช่วยหมอได้เยอะที่สุดเลยก็คือ คนไข้และญาติๆนะครับ ในในทางการรักษาเนี่ยเราจะแนะนำเลยว่า ถ้าเจอภาวะนี้นะครับ ออยู่ดีคนไข้ความดันสูงมาที่โรงพยาบาลเนี่ยก่อนอื่นหมอต้องบอกเลยว่าช่วยวัดความดันที่บ้านให้ก่อนนะครับถ้าความดันที่บ้านดีไม่เห็นเกินหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบเลยตัวบนตัวล่างนะครับ แต่พอมาโรงพยาบาลปุ๊บหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับตัวบนหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบนอย่างเงี้ย พอกลับบ้านปุ๊บหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบตัวบนนะครับก็ ถือว่าคุณเป็น white coat hypertension นะครับสูงแค่ตอนมาโรงพยาบาลอยู่บ้านไม่สูงนะครับแล้วคนไข้ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านไม่ได้อยู่โรงพยาบาลใช่ไหมครับฉะนั้นกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องรักษานะครับ ในทางกลับกันถ้าเป็นคนไข้ที่เป็นความดันอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเพิ่มยาความดันนะครับ ก็ต้องฝากให้ญาติๆเนี่ยทำเป็นจดความดันมาเป็นไดอารี่ทุกวันหรือ บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็อาจจะเป็นอย่างเช่น ก่อน อาหารเช้ารับประทานอาหารเช้าวัดหนึ่งครั้งหลังรับประทานอาหารเย็น ก็อาจจะวัดอีกครั้งหนึ่งวันละสองครั้งเพื่อกระจายดูนะครับแต่ละครั้งก็ควรจะวัด สองวัดความดันสองครั้งมาหารเฉลี่ยกันในแต่ละรอบนะครับ แล้วก็ก็ไม่ควรที่จะตื่นมาแล้ววัดความดันเลยด้วย เพราะว่ามักจะมีความดันสูงในช่วงตื่นนอนใหม่ๆในหนึ่งชั่วโมงแรก ฉะนั้นครั้งแรกที่จะวัดในวันนั้นเนี่ยก็ควรจะอย่างน้อยๆตื่นนอนต้องเกินหนึ่งชั่วโมงไปแล้วนะครับ อ่าก็วัดความดันมาให้หมอ พอหมอเห็นปุ๊บ อ้าว ความดันที่บ้านดีนี่ มาสูงแค่โรงพยาบาล อ่ะอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับนะอย่างนี้ก็เป็นพวก white coat hypertension นะครับ ไม่ต้องรักษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าที่บ้านสูง ที่โรงพยาบาลก็สูง อ่ะอย่างนี้สอดคล้องกัน แล้วก็สนับสนุนในการรักษาเพิ่มยาความดันนะครับ นี่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถามว่าแล้วไอ้ white coat hypertension เนี่ย ความดันสูงเฉพาะตอนมาโรงพยาบาลเนี่ย มีใครเขา ศึกษาไหมว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ จริงๆมันก็มีหลายสาเหตุมากนะครับ มีตั้งแต่โดยมากที่เจอเลยเนี่ยก็คือรีบวิ่งขึ้นมาตรวจนะครับ วิ่งหลายชั้นนะครับ มันคนเยอะรถติดนะครับ กว่าจะขึ้นมาได้ก็วิ่งหลายชั้นและเหนื่อยแล้วนะครับ ขึ้นลิฟต์ไม่ทันอะไรเงี้ยครับ พอมาวัดความดันใหม่ๆมันก็ขึ้นนะครับ ก็ต้องนั่งรอวัดความดันอีกสักสิบนาทีพักก่อนแล้วค่อยวัดใหม่นะครับ ที่สองคือว่าอดนอนมา เช่นกังวลว่าเดี๋ยวต้องตื่นมาเจาะเลือดกับหมอแต่เช้าเลยนะครับ อันนี้ก็ความดันก็จะขึ้นวันนั้นได้ ทั้งๆที่วันอื่นก็ปกตินะครับ เออบางคนก็กลัวนะครับ กลัวสภาพแวดล้อมโรงพยาบาลนะครับ กลัวการเจาะเลือดหรือกังวลว่าจะโดนตรวจอะไรมากมายหรือเปล่านะครับ เอ่อ ก็ ก็เกิดได้เหมือนกัน อย่าว่าแต่คนไข้เลยครับ เวลาหมอตรวจกับหมอด้วยกันเอง เราก็กังวล เราก็กลัวเหมือนกันนะครับ เอ่อ อย่างที่สุดท้ายก็อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ได้เอายาความดันมาจากบ้านนะครับ ก็มันก็เลยสูงนะครับ อันนี้ก็คุยกับหมอต่อ อ่า บอกหมอนิดนึงว่าเออวันนี้ก่อนวัดตอนวัดที่มาโรงพยาบาลเนี่ยเรายังไม่ได้กินยาความดันนะครับ เป็นความดันที่ก่อนการทานยานะครับ นั้นก็ไม่ต้องแปลกใจที่เวลามาโรงพยาบาลแล้วเนี่ยความดันจะสูงกว่าที่บ้านนะครับ ให้แนะนำมากๆเลยถ้าเจอลักษณะเนี้ย ให้วัดความดันที่บ้านนะครับ เพื่อมาคุยกับหมอนะครับ มาทำเป็นบันทึกประจำวันเพื่อเอาข้อมูลมาแมทกันนะครับ จะได้ช่วยได้มาก ขอบคุณครับ